สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาสรุปสถานการณ์ข่าวเนาะซึ่งวันนี้นะเป็นข่าวที่ค่อนข้างจะสำคัญมากๆเลยก็คือ ในเรื่องของอัตราการว่างงานนะคะแล้วก็การจ้างงานนอกภาคเกษตรนะคะ นอกจากนี้ยังมีค่าเฉลี่ยนะคะค่าแรงต่อชั่วโมงด้วย ซึ่งถือว่าเป็นข่าวสำคัญประจำเดือนนะคะก็คือข่าว Non Farm การจ้างงานนอกภาคการเกษตรหรือเรียกสั้นๆนะคะว่า Non Farm แล้วก็มีมีมหลายๆมีมนะที่บอกว่าวันนี้จะนอนฟาร์มหรือนอนวัดกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นข่าวที่นักลงทุนทั่วโลกจับตานั่นเองเพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเทรดอยู่ก็อย่าลืมนะ ระมัดระวังในเรื่องของการเทรดกันด้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาพูดถึงข่าวนะคะ เรามาสรุปนิดนึงนะคะ ก็เรียกว่านักลงทุนในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ได้ให้ความสนใจไปที่ข้อมูลการจ้างงานเป็นหลักนะคะ โดยมีรายงานหลายฉบับนะคะ ที่เผยแพร่ตลอดทั้งสัปดาห์ รวมทั้งข้อมูลการจ้างงานนอกภาคการเกษตรสหรัฐที่สำคัญในวันศุกร์นะคะ ซึ่งข่าวที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจำนวนคนที่ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกเมื่อวานนี้นะคะ อยู่ที่ 220,000 ตำแหน่งนะคะ ขณะที่ผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานต่อเนื่องอยู่ที่ 1.861 ล้านรายนะคะ เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ พวกเราได้รับข้อมูลการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของ ADP นะคะ ซึ่งเผยให้เห็นว่านายจ้างนะคะได้มีการเพิ่มตำแหน่งน้อยกว่าที่นักเศรษฐศาสตร์เนี่ยได้คาดการไว้นะคะ ข้อมูลตำแหน่งว่างงานนะคะ เปิดใหม่ของ JOLTS นะคะ ยังคงแสดงให้เห็นถึงการลดลงสู่ระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนมีนาคมปี 2021 นะคะ หลังจากรายงานการจ้างงานในวันนี้นะคะ นักลงทุนยังตั้งตารอคอยดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะคะ ของมหาวิทยาลัยรัฐมิชิแกนในเดือนธันวาคม ซึ่งก็จะเผย ข้อมูลในวันนี้ตอน 4 ทุ่มด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หมายความว่าอย่างไรที่เราพูดมาเนี่ยนะคะ คือการจ้างงานเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งในการบ่งบอกว่าภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐมีการเติบโตหรือว่าถดถอยลง ซึ่งตัวเลขการจ้างงานตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ค่อยที่จะดีเท่าไหร่นะคะ ตัวเลขเรียกว่าเป็นลบต่อ US ดอลลาร์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ หลายๆคนก็มาจับตากันในเรื่องของตัวเลข Non Farm นั่นแหละว่าตัวเลขจะออกมาเป็นอย่างไร ซึ่งนะคะคาดการณ์นะคะว่าการจ้างงานจะมีมากขึ้นนะคะกว่า เดือนที่แล้วนะคะคือ 150,000 ตำแหน่ง คาดการณ์ 180,000 ตำแหน่ง แปลว่าส่งผลบวกต่อ US ดอลลาร์แล้วมีโอกาสที่จะกดทองลงได้ อันนี้คือการคาดการณ์เฉยๆ สุดท้ายแล้วเราจะต้องมาดูตัวเลขจริงๆนะคะว่าตัวเลขจริงๆเนี่ยค่ามันจะออกมาที่เท่าไหร่นั่นเองนะคะ ซึ่งค่าตัวนี้นะคะก็จะมี การแสดงค่าออกมาตอนประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนั่นเองนะคะโอเคเนาะเพื่อนๆ ทีนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกัน ราคาทองคำในตลาดโลกนะคะ ปิดบวกนะคะ เมื่อวานนี้ที่ 4 ดอลลาร์นะคะ โดยปิดที่ระดับ 2028 ราคาไม่ได้มีการเคลื่อนไหวมากเหมือนที่เราพูดนะราคามีการเคลื่อนไหวแบบ sideway นั่นเอง ซึ่งนะคะหลังจากทองคำเนี่ยได้รับปัจจัยบวกหลังนักลงทุนคาดการณ์ว่าเฟดเนี่ยจะเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนมีนาคมปีหน้านั่นเอง หลังรายงานข้อมูลบ่งชี้ว่าตลาดแรงงานของสหรัฐเนี่ยได้ มีการคลายความแข็งแกร่งลงนั่นเองนะคะแนะติดตามสหรัฐนะคะ เปิดเผยตัวเลขการจ้างงานในวันนี้นะคะ เพื่อหาสัญญาณบ่งชี้นะคะทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะคะ โดยนักวิเคราะห์เนี่ยก็ได้คาดการณ์ไว้แหละว่าจะ มีการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเพิ่มขึ้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวคงจะต้องดูตัวเลขกันอีกทีหนึ่ง ถ้าตัวเลขมันออกมามากเนี่ยมันก็จะสะท้อนถึงความแข็งแกร่งนะคะ ของตลาดแรงงานสหรัฐทำให้ดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นแล้วก็กดดันราคาทองได้ ในทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้าเกิดว่าตัวเลขการจ้างงานออกมาลดน้อยลงเนี่ยมันก็จะสนับสนุนให้ทองเนี่ยมีโอกาสปรับขึ้นต่อนั่นเอง โอเคเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกราฟกันนะคะ ลักษณะของกราฟเนี่ยราคายังไม่ได้ไปไหนจากเมื่อวานมากนักนะคะ แต่เรายังให้น้ำหนักกับฝั่ง sell เหมือนเดิมนะคะ โดยเรามองว่านะคะแนวต้านที่ 2035 เป็นแนวต้านที่สำคัญนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะราคาจะปรับตัวลงมาได้นะคะ โดยเก็บกำไรที่ประมาณ 2,010 นะคะ ตั้ง stop loss 2,046 นั่นเอง อันนี้คือไอเดียของเราเนาะ เราจะพิจารณา cut order นะคะ เมื่อไหร่ที่ราคาเนี่ยมันเบรกนะคะ ราคามันกลับเข้าไปอยู่ในเทรนด์ขาขึ้นเนี่ย อันนี้จะต้อง cut ในฝั่งของฝั่ง sell นะคะ แต่ตอนนี้ยังมองในฝั่งของขา sell อยู่ เพราะว่าราคาเนี่ยยังไม่สามารถทำ new high ได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของสกุลเงินเยนนะคะ สกุลเงินเยนเนี่ยถือว่าลงมาค่อนข้างที่จะหนักมากนะคะ อาจจะเป็นปัจจัยที่ได้รับปัจจัยมาจากการที่ ผู้ว่าการธนาคารกลางของญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้ออกมาพูดว่า เขาจะมีโอกาสที่จะดำเนินนโยบายทางด้านการเงินจากผ่อนคลายเนี่ยเป็นเข้มงวดหรือว่าพูดง่ายๆ คือจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไม่ว่าทางใดทางหนึ่งนะคะ ซึ่งจะทำให้นะคะค่าเงินเยนมีโอกาสที่จะแข็งค่าได้ ซึ่งคำพูดแบบนี้นะคะ มันก็เลยทำให้ค่าเงินเยนค่อนข้างที่จะแข็งค่ามากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราดูข้อมูลทางเทคนิคนะคะ เราจะพบว่าสกุลเงินเยนเนี่ยได้หลุด trend line เป็นที่เรียบร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราก็ให้น้ำหนักกับฝั่ง sell โดยบริเวณที่เราคิดว่าน่าสนใจที่จะ sell อยู่ที่ประมาณ 146.304 นะคะ แล้วก็ส่วน US 30 นะคะ เมื่อวานนะคะมีการเปิดเผยข้อมูลนะคะของหุ้นดาวโจนส์นะคะก็คือหุ้นตัวหนึ่งนะคะก็คือหุ้นที่ชื่อว่า LULU หรือว่า Lululemon นะคะ ทำให้เรียกว่าอะไรอ่ะเขามีการปรับตัวลดลงทำให้ส่งผลให้ดัชนีดาวโจนส์เนี่ยหรือว่า US 30 เนี่ยปรับตัวลงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่ยังไม่ได้ทำให้โครงสร้างเทรนด์ของ US 30 เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปแต่อย่างใดนะจึงทำให้เรามองว่า US 30 มีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้นะคะเพื่อนๆ โอเคเนาะเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับวันนี้นะต้องบอกก่อนนะคะพูดยาวมากแล้วก็สรุปยาวมากเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยได้องค์ประกอบในเรื่องของข้อมูลภาวะเศรษฐกิจครบนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าวิดีโอนี้นะคะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะกดติดตามเราไว้ได้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำเนื้อหาข้อมูลแบบนี้ดีๆ ให้กับเพื่อนๆต่อๆไปนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ